ก็ วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิงหานะครับผมพี่เป้จัดรอแล้วครับพวกลูกพี่ผมจัดรอแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้ห่างหายไปหลายวัน ไม่ได้หายไปไหนนะครับนั่งอยู่ร้านนี่แหละไม่มีอะไรจะลงขายก็ได้มานิดหน่อยตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยพอได้ลงขายนะครับก็ไม่ทราบว่า จะถูกใจหรือเปล่านะครับ เอาตู้ลำโพงของเล็กๆน้อยๆอยู่หน้าร้าน นี่ก็มีบีวีก็ไม่ไปสักทีตู้กลางนะครับผมอ่ะ ก็เช่นเคยร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับเบอร์โทรก็ลงให้ทุกรอบนะครับเบอร์โทรนี้เอ่อ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือจะเธอจะโทรจะโทรติดต่อตรงก็ได้โอ้แดดสองตาเดี๋ยวนะครับผมก็ร้านเราพี่เป้บอกไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม อ๋อปลายคางเหมือนเดิมนะครับถ้าใครถามหานะครับมีแต่ปลายคางนะครับผมก็คลิปนี้นะครับถ้าท่านใด ได้ดูคลิปวันนี้ดังมากนะครับสุรินทร์นะครับสุรินทร์มีทุเรียนแล้วนะครับ สุรินทร์มีทุเรียนขายนะครับสุรินทร์ทุเรียนดังมากนะครับผมเนาะทุเรียนดังอร่อยนะครับไม่ทราบว่ายังไงผมเลยรีบทำคลิปนะครับปกติจะทำช่วงเย็นวันนี้ต้องรีบทำเดี๋ยวไม่ทันร้านทุเรียนจะปิดก่อนนะครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่สอบถามและติดต่อมามากมายนะครับว่าทำไมเมื่อไรจะลงคลิปลงคลิปอยากจะซื้อของนะครับอ๋อ เตรียมตัวเตรียมใจนะครับเสียเงินในกระเป๋าของท่านได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมเอาของมาขายนะครับไม่ได้มาแจกนะครับผมของผมไม่เน่าไม่เสียนะครับผมเก็บไว้ได้ไม่เหมือนทุเรียนนะครับก็ตามนั้นนะครับกินไม่ได้ แต่เห็นของกองอยู่หน้าบ้านท่านท่านจะสบายใจได้เลยนะครับ
นะฮะ
อ๋ออย่างน้อยก็ได้เปิดฟังเนาะพี่เป้เนาะ
ครับแบบเปิดฟังนะครับ
นะครับ อ๋อก็พี่เป้กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงก่อน
ก็ดีไม่รักแฟนเพลงนะครับผมนะครับนะครับวันนี้มาดูนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับผม
เจ้าของลิขสิทธิ์ไปไหนไม่รู้
มีสินค้านะครับทุ
อ๋อเร็วๆเลยแดดร้อน
นะครับตัวนี้เป็นทุเรียนนะครับโลละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม
ไป ไม่ได้ขายเป็นกิโลโอเวอร์เอ็ม
นะครับ นะครับเบอร์ M นะครับ เอ็ม ซี ห้าพัน นะครับ วี แซด นะครับตัวนี้ใช้งานปกติเดิมๆเลยนะครับใส่ในเดิมๆนะครับ
ตัวนี้เดิมสวย
เดิมสวยนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
หน้าจอก็คนปกติตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะท่านใดเอาก็ทักมาแล้วกันนะครับผม
อ่ะต่อเลย
นะครับ
ต่อเลยด่วนๆ
ตัวนี้เป็นเอส เอ อี นะครับตัวนี้ เอส เอ อี ที เอ็กซ์สามพันหกร้อย
นะครับผมเดี๋ยวทุเรียนหมดก่อนเร็วๆ
นะครับ นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ
<laughs> นะครับทุเรียนกำลังดังนะครับพี่น้อง
นะครับขอขอเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าทุเรียนกำลังดังนะครับผมตัวนี้ผมอยากดังเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเทคโนนะครับตัวล่างนะครับเป็นรุ่น
อ๋อ
เอ็ม เอ หนึ่งหมื่น บี นะครับตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเออห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะนะครับท่านใดเอา
ตัวละหกพันห้าร้อย บาท
นะครับตัว
ข้างล่างก็ หกพันห้าร้อย บาท
นะครับตัวนี้นะครับ
ตัวล่างอะไร
ตัวร่างไมโครไมโครเทคนะครับ M เอ็ม
ไมโครเทค อ่ะพี่เป้
ที แปดร้อยครับผมนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ
อ่ะ ตัวไมโครเทคนี้สภาพสวยมากนะครับ
สวยครับสวยสวยมาก
สวยจริงเอาไม่เป็นไรไม่ต้องยกขาย
นะครับ
เอ็น พี ต่อเลยลูกพี่
นะครับ เอ็น พี อี นะครับเป็นตัวนี้เป็นหน้าลายนะครับ
เดี๋ยว เอาบรรยายไปเลยผมให้ลูกค้าดู
นะครับตัวนี้ เอ็น พี อี ตัว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับ นี่ใช้ออกทุกช่องนะครับ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับไปดูไส้ในครับผม
อ่าดูไส้ในพี่เป้ดูไส้ใน
นี่ครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเคยซ่อมนะครับ ตัวนี้มีมีอะไรนะนี่
ขาป้าไว้ดันฮอล
นะครับ ดันฮอลนะครับ
ดันฮอลนะคะ
นะครับอ่ะสามพันแปดร้อยบาทนะครับท่านใดเอามีฝาเด้อ
ไปดันฮอล อ่ะลืม
นะครับ
อ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งลืมปิดเน็ตนะครับผมอ๋อเดี๋ยวจะมีอ่าลูกค้าติดต่อซื้อทุเรียนนะครับผมผมต้องปิดเน็ตก่อนนะครับ
นะครับ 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 อ่ะ นะครับผมนี่
อ่ะตามนั้น
ครับสามพันแปดร้อยบาทเด้อ
อ่ะปิดฝาดูสิว่ามีฝาไหม
ถ้าได้เอาก็ทักมานะครับ มีฝานะครับมีฝานะครับ
อ๋อฝาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอยากได้สีแดงสีเหลืองสีเขียวสีดำ
นะครับผม ก็ ทักมา
แจ้งมาได้นะครับพ่นให้ฟรี
นะครับ นะครับผมในฟรีนะครับอ่ะนะครับหน้าลายอีกตัวหนึ่งนะครับ
นะครับผม
ตัวนี้เป็นเอ็กเตอร์นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับผม
โอ้วัดวัดเยอะวัดสูง
นะครับ ตัวนี้
เอาวัดสูงแต่ทำไมถูกจัง
นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม
ใช้ได้ทุกช่องไหม
ใช้ได้ทุกช่องเลยนะครับ
ใช้ได้ทุกช่องใหม่
นะครับผมช่องไม้ใช้ได้เลย
เพลงออกไหม
เพลงออกปกติครับตัวนี้
ตัวนี้มี Echo ไหม
ตัวนี้ไม่มีเอ็กโคนะครับไม่มีเอ็กโค
อ๋อตัวนี้ไม่มี Echo เอ็น พี อี
นะครับ
เอ็น พี อี นี่ลืมบอกไปมี Echo Delay
นะครับ
ใช้ได้ใช่ไหมพี่เป้ใช้ได้นะครับมี
ใช้ได้ครับ นะครับ
Echo Delay นะครับ
นะครับ
ปล่อยมาแต่ละช่องหรือเปล่า
มันร่วมครับผมตัวนี้นะครับมันมันมันปล่อยไม่ได้ครับเป็น
อ๋อออกรวมอ๋อ
low mid high นะครับ
อ๋ออ๋อเป็นรวม
ครับผม
โอเค
นะครับตัวนี้นะครับดูไส้ในหน่อยครับนี่ดูไส้ในให้ให้เอฟ
อ่ะเอ็กเตอร์ อู้ใส่ในสวย
ซี ดูไส้ในครับ
ตัวนี้เป็นเฟสจานบินนะครับมันอยู่ข้างในข้างในถ่ายไม่เห็นน่าจะเป็นสิบยี่สิบตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด
นะครับ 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 ครับ ว่า ก็ถ้าแกะไปก็จะเหลืองเหมือนทุเรียนนะครับผมนะครับ
นะ เจอทุเรียนเน่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> นะครับ
เรียนละลุยบัด
นะครับอ่ะ
ยับ
นะครับตัวนี้เลยแบบนี้เลย
อ่ะนี่ เดิมเดิมแมวบางปูนบัดเดิมเดิมเนอะบัดนี่
นะ ครับ นะครับขมิ้นนะครับเวสลินเดอร์
แมวบางปูนข้างเขมรยืงเนาะเขมรกรมมันถ้าข้างช่องโจมข้างจังหวัดจันทบุรีโป่งน้ำร้อนบัดเนาะเดี๋ยวออยทรงออยประจำบัดบ่เคยเฮยก็จุยติงพองเนอะบัดแมวบางปูนข้างกรมเนาะเนาะ
นะครับ นะฮะ
พี่น้องบ้านเราบางปูนสโรเตรยืงบัด
นะครับ ฟัง เอ่อถ้าฟังไม่ออกก็แชทมาถามได้นะครับผมนะครับ
นะครับโทรมาถามเลยว่ามณีพูดอะไร
นะครับ นะครับ
นะครับมณีพูดไปอย่างนั้นเลยพูดเรื่อยๆพูดไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอก
นะครับตัวนี้ นะครับมาถึงไม้ชัวนะครับตัวตัวนี้ สิบสอง ดี นะครับตัวนี้ใหม่เลยนะครับคลื่นใหม่นะครับผมตัวนี้ไม่ลูกไม้ให้สองตัวนะครับผมนี่นะครับ
สภาพสภาพหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกไม้ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีชุดย้ายเสาเด้อนะครับเป็นรุ่นสองเสานะครับผมท่านใดเอานะครับ
นะครับ
สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
เสียงดีมากแนะนำเลยตัวนี้นะครับ
นะครับเสียงดี หนึ่งร้อยเมตรสบายๆเลยนะครับผมนี่
อ่ะต่อเลย
นะครับรับประกันนะครับ
อ่ะตัวนี้แจ้งก่อนเลยมีบลูทูธนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทมีบลูทูธบลูทูธบลูทูธ
นะครับ
อ่ะ
บลูทูธนะครับผมตัวนี้ในในของบลูทูธ ยู เอส บี ด้วยนะครับนี่นะครับ Main แอล อาร์ นะครับกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะครับใช้งานปกตินะครับ
ตัวนี้ออกทุกช่องไหม
ออกทุกช่องไม่มีคอกแคกนะครับมีเอฟเฟกเลยเอฟเฟกนี่ครับ
ตัวนี้สภาพสวยเนาะพี่เป้เนาะ
ใช่เอฟเฟกหวานเลยครับเอฟเฟกหวานมาก
สภาพสวย โอ้ตัวนี้มีสี่พาราตัวนี้
นะครับ ซีพาราเซตามอลนะครับ
high mid
low
mid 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 high ตัวนี้เป็น mid high นี่
นะครับ
mid high
นะครับ
ตัวนี้เป็น mid low mid low ไอเต็ดเป็น low เป็น low full ตัวนี้
นะครับ
mid โอ้
นะครับ
ให้มาสี่พาราเลยตัวนี้แล้วมีคอมเพรสเซอร์มาให้สี่หกช่อง
นะครับ หก หกนะครับ
โอ้สองพันเก้า
นะครับถูกมากเลยนะครับยัง
ถูกจริงๆนะครับถูกจริงๆค่าจัดส่งสองร้อยบาทนะครับ
สินค้าของเรายังไม่รวม สินค้าของเรายังไม่รวมส่งนะครับ นะครับ
ถ้าเป็นกทม
นะ
และปริมณฑล
นะครับ
อันนั้นคุยกันหลังไมค์นะครับราคาค่าส่งเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง
หลังไม้เด้อ นะครับแพงจริงครับแพงจริงนะครับ
อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขายก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าว่าจะส่งของมา
อืม
turn นี่ลูกค้ายังลังเลนะครับ
นะครับเลลังนะครับ
เนาะยังลังเลกลัวกลัวว่าของตัวเองจะจะขายได้ถูกนะครับ
นะครับ
ก็เลยยังลังเลว่าไม่กล้าส่งมานะครับ
นะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผมขายเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ
อันนี้เอาเอาเอา rack อีกข้างหายไปไหน
แรกมันมีฝานะครับฝาอยู่ข้างในครับไม่ได้ยกมานะ
rack บน อ๋อ ตัวนี้ rack สวยมาก
สวยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของ
ยี่ห้ออะไร
บาริงเจอร์นะครับตัวนี้นะครับเอ็กซ์
บาริงเจอร์
แอล นะครับ สามพันสองร้อย นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานนะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับผมนะครับมีตำหนิอยู่ช่องสอง กับช่องยี่สิบเจ็ดนะครับ สองกับยี่สิบเจ็ดนะครับผม
ช่องสองเป็นอะไร
นะครับออกเบานะครับออกเบา
ช่องสองออกเบา
นะครับแล้วก็เมนแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับออกเบาเหมือนกัน
อ่า
นอกนั้นใช้งานปกติแต่จะมี main นะครับ main แอล อาร์ นี่แหละครับผมนะครับ
ตัวเมนใหญ่มีปัญหายังไง
นะครับตัวเมนใหญ่มีปัญหามันมันมันต้องโยกนิดหนึ่งครับถึงจะยินนะครับแค่นั้นเองนะครับ
อ่ะแต่พอดันไปได้ยินแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโอเค
นะครับแต่เจ้าของเก่าเขาใช้งานน้อยนะครับเขาใช้ช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม
นะครับ
นะครับ
ตัวนี้เจ้าของบอกซื้อมาจากเฮโยนะครับ
ฮิโย
ท่านใดรู้จักนะครับของเฮโยนะครับ
นะครับ
เจ้าดังเมืองสุรินทร์เลยนะครับเจ้าใหญ่นะครับเฮโย
นะครับ
ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับผมเนาะ
นะฮะ
ของ ไอ เอส นะครับของเฮโย
นะครับไปพร้อมแรกเลยนะครับ
ครับ พี่ใหญ่เฮียใหญ่ของสุรินทร์เรานะครับ
นะครับ
เฮโยก็นับถือกันนะครับ
นะครับตัวนี้ ไม่นะครับ
เฮโยนับถือแก
Sennheiser เนาะนี่นะครับ Sennheiser นะครับตามนี้เลยนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดเด้อลูกไม้สวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับท่านใดหา
เอาอาโลหน่อย
นะครับโล check one two นะครับดอกลำโพงเราอยู่นู่นนะครับตัวนี้เป็นไม้สายนะครับแต่ระบบ
อ่ะ ไหน ไหนดอกลำโพง
บลูทูธนะครับผมนะครับผมอยู่นู่นเลยนะครับผม
อ๋อ นะครับผมเอาไม่สาย
นะครับ นะครับไม้สายนะครับแต่แต่ผมต่อเป็นบลูทูธเมื่อกี้นะครับผมเพื่อลองนะครับ
เอา เอา มีหน้าล่ะ พระอยู่ในวัดดาจนเมื่อกี้บอกใครอาโลดังเท
นะครับ นะครับตัวละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนี่
อ่ะ มีซอง
นี่ซองนางครับ
สองนางสองนางมีโกโลโลโก้
นะครับ นะโลโก้นะครับ
โลโก้เซ็นให้ด้วยนะครับ
นะฮะ มีสาย
มีหัวมีหัวใส่ใส่ใส่กับไม้นะครับใส่กับขาไม้
ครับ นะครับ ใส่กับไม้ อย่างนี้เลย
ใส่กับขาไม้อย่างนี้เลยอ่ะมีให้
นะครับยังไม่ได้แกะนะของใหม่นะครับนี่นะครับ
เอาตัวนี้ชัวร์
ชัวร์
เอส เอ็ม ห้าแปดเนาะพี่เป้เนาะตัวนี้
นะฮะ ครับผม
ตัวนี้รุ่นรุ่นมีสวิตช์นะครับชัวร์ เอส เอ็ม ห้าแปด เอส เค นะครับตัวนี้สภาพสวยตัวละห้าร้อยบาทนะครับ
อืม ครับผม เราก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ
รวมส่งให้เลยนะครับราคานี้นะครับ
ส่งมาเลยนะครับ นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับนี่ยังไปไหนครับนี่นะครับ
ขายขายโอ้จอย นึกว่านึกว่าไปแล้วจะไปทางโน้นแล้ว
อันนี้นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม
เออกิโลละเก้าร้อย
โลละเก้าร้อยนะครับผมนะครับ
ทุกนะชีวิต
ถ้าได้หานะครับตัวนี้เป็นเอจัมเปอร์นะครับใช้งานปกติเลย
อี คิว Jumper เก้าร้อยบาท
นะครับเก้าร้อยบาทนะครับ
ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาท
นะครับรวมเป็นหนึ่งพัน
ข้างล่าง
นะครับข้างล่าง อี คิว
อี คิว
นะครับ อ่าโฮโกโทนนะครับผมตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองจะงี้ใช้งานปกตินะครับผมไม่มีข้อแคกเด้อนะครับอ่ะถ้าได้เฮาก็ทักมานะครับ
หกคู่โทน อ่ะปลั๊กนี่เขียนเลยหนึ่งพันบาทเขียนกันสดๆเลยนะครับ
นะครับ นะครับ นะครับคุณสุดๆนะครับหนึ่ง
ปลั๊กไฟ ดี บี เอ็กซ์ มีวัดโวลต์มีดีเลย์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวบนสุดนะครับนี่ที่ผมชี้บนสุด
นะครับผม นี่ดูเลย
หนึ่งพัน บาท
ตัวนี้
มีดีเลย์ใช้ได้ปกติผมลองแล้วมี ยู เอส บี
นะครับตัวนี้ปลั๊กอยู่ด้านหลังเด้อนี่นะครับ
อ่ะ เออที่เสียบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดปลั๊กนะครับ
ที่เสียบ แปดเก้าสิบ
เก้าสิบนะครับข้างหน้านะครับ
มีอยู่ข้างหน้าข้างหน้าน่าจะตรงนะถ้าจำไม่ผิด
ข้างหน้าไว้ชาร์จโทรศัพท์ครับผมนะครับ
ครับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ของแดนเซอร์นะครับนักร้องได้หมดนะครับให้มาชาร์จที่เราเราอย่าต่อไปที่อื่นนะครับ
นะครับ นะครับเอนเซอร์ นะครับ นะครับ
เพราะยังไม่งั้นเขาจะไปนั่งห่างๆเราเราต้องต่อใกล้ๆไว้ใกล้ๆเราเราบอกไม่มีเขาจะได้มานั่งชาร์จใกล้ๆเรานะครับ
นะครับ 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 นะครับ
นะครับเชื่อผมทุกท่านนะครับตามนั้น
นะครับ นะครับผม ผมเรียนมา
ผมผมผมเคยโดนมาแล้ว
นะครับโดนเลนเซอร์เลีย
โดนโดนเลียเฮ้ยถ้าบาป
นะครับผม อ่ะนะครับ
ไม่เคยรับงานนะครับผม
ตัวนี้
ผมซื้อขายอย่างเดียวไม่เคยรับงาน
ตัวนี้นะครับผมปลั๊กไฟโฮนิกนะครับตัวนี้
เออ
หนึ่งพัน
อ่ะ
บาทนะครับตัวนี้วัดโวลต์ตรง
ตัวนี้ ปกติเนาะ
นะครับปกตินะครับ
หน้าสามหลังแปด
นะสามลังแปดไม่มีข้อแขกเด้อนะครับ
หลังแปดไหม ดูหน่วยหน้านี่หนึ่งสองสามสี่หน้าสามหลังแปดให้มาเยอะนะครับอ๋อโฮนิก
นะครับแปด นะครับ นะครับ
โฮนิก
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทเอาครอส เอ็น พี
รถ เอ พี อี ใช้งานปกติตัวนี้นะครับ
เอา ตัวนี้ทำไมหนึ่งพันหนึ่งร้อยเขียนผิดหรือเปล่าพันสองลูกพี่
สองบ่
ใช่พันสอง
นะครับ
เอาไม่เป็นไร
อืม
พันสองก็เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมพี่เป้ลงไปแล้ว
นะครับ นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนนะครับผมเอา
นะครับอะไรนะครับ อ่ะนะครับตัวตามนี้นะครับ
ตามนี้ อี คิว Pro โอ้ยครอสโอ้สภาพสวยนะตัวนี้
ตัวยูโรเทคนะครับ
โอ้สภาพสวย Pro Eurotech ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงน้ำมันพรายนะครับถ้าลงนี่ดำปีสวยเลย
นะครับ นะครับ นะครับลงน้ำมันพรายนะครับ
ครอส Pro Eurotech แปดร้อยบาทปรีอาวีน่าแปดร้อยบาทก็ปรี ซี แอล อี เจ็ดร้อยบาทนะครับ
นะครับของค่าย ซี แอล อี นะครับผมนะครับ
ซี แอล ค่ายซี
ซี แอล อี
แอล
นะครับ
แต่แต่เว้นวรรค E นะครับ
E นะครับ
ถ้า ซี แอล เป็นของป๋าโชคนะครับป๋าสุดที่รักของผมเอง
นะครับปลาโชค นะครับ
ป๋าโชคชาลีผู้ผลิตตู้ลำโพงระเบิดระเบ้อ
นะครับ นะครับ ค่าย ซี แอล เลยนะครับแนะนำนะครับผมนายค่าย
ค่ายซีแอลนะครับ
ซี แอล นะครับเอ่อ
ตู้ลำโพง ซี แอล Audio ของป๋าโชคชาลีนะครับ
นะครับ นะครับ นี่นะครับผม
เจ้าดังเมืองสุรินทร์เจ้าแรกๆเลยนะครับก็ว่าได้
อันนี้นะครับ แหลม เค ที เอช นะครับผมนี่ตัวนี้ไม่มีโลโก้เด้อตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับท่านใดเอานะครับคอ
ตัวละเจ็ดร้อยบาท
หนึ่งจุดสี่ นะครับผมเป็นคอแป้น
โอ้คอใหญ่
นะครับคอใหญ่นะครับคอสวย
คอใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้ไอ้วอยน่าจะเป็น อ๋อโอ้วอยธรรมดาอ๋อไม่เป็นไรสิบหกโอห์ม
สิบหกโอห์ม
เสียงดี
นะครับเสียงดีนะครับแนะนำท่านใดเอาไปใส่ไลอาเล่นะครับปากไลเล่ก็ได้ปากคอซอสก็ได้นะครับผม
เสียงดี นะครับ นะครับ ท่านเอาไป ใช้งานนี่รับงานแต่โอ้ได้ได้ทุกงานนะครับไม่งานอะไรก็ช่างได้หมดทุกงานนะครับ
นะครับ ครับผมนะครับต้องต้องเป็ดนะครับแบบนี้เลยนะครับ
ไหนไงตูดไงตูดตองแปดมาดูสิ
นะครับ นะครับหนึ่งสองสามปึ๊บนี่อ้าวไม่มีราคา
หนึ่ง นี่โอ้ สวยมาก
หายละไม่มีราคานะครับผมอ้าว
อ่า ซีราคาอยู่ทางไหน
นะครับน่าจะอยู่ทางนี้นะครับผมหนึ่งสองสามนะครับนี่ราคาตัวนี้เลย
อ่าตัวละสี่ร้อยบาท
นะครับตัวละสี่ร้อย
ตัวนี้วอยวอย
เปลี่ยนมาแล้ว
วอยเปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวละสี่ร้อยบาทคู่ละแปดร้อย
ครับของคู่ นะ คู่ละแปดร้อยนะครับนะครับผม
เอาตามนี้เอาต่อเลย
นะครับ เอ็น ดี เอส นะครับเป็นอ่านะตัวนี้เลยแบบนี้เลยเป็นยูนิคใช่ไหม
เอ็น ที เอส ห้าหนึ่งศูนย์ไหม
นะครับ เอ็น ที เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ไหมเดี๋ยวครับดูก่อนนะครับ
เอ็นที เอส ห้าหนึ่งศูนย์
นะครับ
พี เอช ห้าหนึ่งศูนย์พร้อมปาก
นี่ครับ พร้อมปากนะครับ
พร้อมปากแปดคูณหกบ่
นะครับน่าจะแปดคูณหกนะครับผม
แปดคูณหกตัวนี้แปดคูณหกนะครับปากแปดคูณหกคอเกลียว
เป็นคอเกลียวเด้อนะครับเป็นคอเกลียวนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ชุดละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
นะครับตัวละนะตัวละนะครับผมอันนี้นะครับตัวนี้
ตัวละ อ่ะเอานั้นมา อันนั้นอะไร
เป็นดอกลำโพงนะครับผม K Power นะครับสิบสองนิ้วนะครับห้าร้อยวัตต์เลยนะครับสิบสองนิ้วนะครับผมนี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลย
สภาพ โห
นะครับ
สภาพโห
นะครับ อ่านิดนิดหน่อยๆนะครับผมนี่นะครับ
ใช้งานได้ไหม
ใช้งานใช้งานได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าของเขาก็ช่างฮะ
ขายเท่าไหร่
ช่างนะครับ
ขายเท่าไหร่
คู่นี้นะครับผมเคยลงขายเมื่อวานนะครับโอ้คู่นี้สามร้อยเองครับ
สามร้อยรวมส่งไหม
ครับรวมส่งให้เลย
สามร้อยรวมส่งนะครับสามร้อยรวมส่งถ้ากรุงเทพขอสามร้อยห้าสิบบาท
นะครับคำสามร้อยรวมส่งนะครับ นะครับสามร้อยรวมส่งเลย
เอาใช้งานได้นะครับรากหญ้าเราแนะนำเลย
นะครับใช้งานได้นะครับราคารากหญ้านะครับเพราะว่าจะแบ่งให้
อ่ะ
เอฟ ซี ได้ไปใช้นะครับผมราคารากหญ้านะครับ
อ่ะคู่สามร้อยบาทสิบสองนิ้ว K Power
นะครับ นะครับ
เอาขายสายหน่อยสิ
นะครับสายไม้นะครับ
เอฟซีถามหาเยอะมาก
นะครับตัวนี้นะครับเป็นสายใหม่เลยสายใหม่สายใหม่นะครับ
สายใหม่ของใหม่นะครับ
นะครับนะครับ
อ่ามาตัดมาตัดขาย
ตัวนี้ นะครับสิบห้าเมตร
อ่า เอฟ ซี ถามหา
นะครับ
สีม่วงสวยของไดนาคอมนะครับ ตัวนี้
นะครับตัวนี้นะครับทำเองกับมือเลยนะ
สิบห้าเมตร
เอฟ ซี ใช้
มวนละสี่ร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งให้เลยเนาะพี่เป้เนาะ
นะครับอันนี้สี่ร้อยสิบอันนี้ก็สี่ร้อยสิบ สิบห้าเมตรเท่ากันนะนะครับ
อ่า
คนละสิบห้าเมตรนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขาย
คนละสี่ร้อยเก้าสิบ
network อันนี้กี่ตัวหนึ่งสองสาม
หนึ่งหก
network หกตัวพี่เป้ขายเท่าไหร่
หกร้อยรวมส่งไปเลย
อ่ะหกตัวหกร้อยรวมส่ง
นะครับ
อันนี้เอาอันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งคูณหนึ่ง
ครับ
high แหลม คู่นี้นี่กลางแหลม
นะครับ
ส่วนสี่ตัวนี้เป็นเป็นแหลมอย่างเดียวนะครับแต่ขายรวมสี่ตัวนี้หกร้อยรวมส่ง
ไฮ ครับผม เฮ้ยสี่ตัวที่ไหนหกตัวหกร้อยรวมส่ง
โอ้หกตัวหกตัวเซล
นะฮะ
หกตัวสี่ร้อยรวมส่ง
หกตัวหกร้อยรวมส่งครับโอ้
<laughs> อ่าพี่เป้งงนะครับผมเอาเป็นว่าหกตัวหกร้อยรวมส่งนะครับเนี่ยชุดนี้
นะครับ นะครับ อันนี้ นะครับ
อันนี้เหมือนเดิมขายดีทุกวัน
เหมือนเดิม นะครับ
ขายวันละสองสามร้อยตัวนะครับ
นะครับตอนนี้ทำไม่ทันนะครับผมเอฟ
ทำไม่ทันนะครับ
ซี รอหน่อยนะครับตอนนี้เหลือเหลือไอ้แปดตัวสุดท้ายนะครับผม
แปดตัวสุดท้ายถ้าเอาสิบสองตัวเดี๋ยวเราจะไปขุดหาให้นะครับอ่ะ
นะครับ นะครับเพราะว่านะครับเจ็ดสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้
โอ้ยโสเฮ้ย
นะครับ
อ่ะ
สองคูณศูนย์จุดห้านะครับเป็นสายเต็นท์สายตามทางนะครับตัวนี้แปดสิบห้าเมตรนะครับ
ปวดขา
เอ่อเจ็ดร้อยรวมส่งเลยนะครับ
เจ็ดร้อยบาทรวมส่งให้
นะครับคนนี้นะครับอ่ะนะครับแปดสิบห้าเมตรศูนย์จุดห้าเหมือนกันนะครับเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ
อ่ะสองม้วน
คนนี้เหมือนกันเลยคนนี้เหมือนกัน
ม้วนละ ม้วนละเจ็ดร้อยรวมส่งสองขวดนี้
คน นะฮะนะแคปมาครับอ่ะแคปมาแคปก่อนนะแคปก่อน
ไอ้เจือ
หนึ่งสองสามเอาคนนี้แคปคนนี้ก็แคปนะครับโอ้เนี่ยครับผม
เจือ โอ้ แคบอยู่นั่นแหละ เอาเขาใช้สี่ประตูกันแล้วทุกวันนี้
นะครับ อ่าใช้ผมใช้ตอนเดียวอยู่ครับผมนะครับ
เออตอนเดียว
นะครับตัวนี้นะครับสองคูณสองจุดห้า หกสิบเก้าเมตรตอนรับตัวนี้ไม่มีราคานะครับขอลงสดแล้วครับผมขอลงสดสดแบบไม่ต้องเลียนะครับผม
เอาหกสิบเก้าเมตรเอาหกร้อยรวมส่งให้เลย
นะครับหกร้อยรวมส่งเด้อ
เบอร์ใหญ่นะครับสองคูณสองจุดห้าตัวนี้ทำไฟถนนได้เลยนะครับ
นะครับ หกร้อยบาทรวมส่งนะครับผมนี่นะครับ
เขียนว่าส่งนี่คือรวมส่งนะครับ
นะครับผมอ่ะท่านใดเอาแคปมาครับเอา
ปักปักตัวเมียเต็มเลยเอาเจือก่อน
นะครับ นี่อ่ะให้ เอฟ ซี ได้แคปแคปแคปรูปมานะครับหกร้อยรวมส่งนะครับผม
หนึ่งสอง
เจือนะครับอ่ะโอเคนะครับผม
โอเค ยกออก
อ่ะตัวนี้นะครับผมสองคูณสองจุดห้านะครับแปดสิบสองเมตรเด้อนี่แปดสิบสองเมตรนะครับ
แปดสิบสองเมตรเอาเก้าร้อยแล้วกัน
นะครับเก้าร้อย
ขอแค่เก้าร้อย
นะครับส่งไหม
รวมโอ้รวมส่งบอก
ไม่ส่งบอก
โอ้หายไปไหนข้างหนึ่งนั่นเอาเอาเขียนใหม่
นะครับ นะครับ
เก้าร้อยบาท
นะครับเก้าร้อยบาทนะครับ
เอาส่งให้เลยไป
ส่งให้เลยครับส่งให้เลยนะครับผม
รวมส่งไป เอา เอฟ ซี วันนี้เรียกร้องกันเหลือเกิน
นะครับ นะครับอยากกินทุเรียนนะครับ
นะครับผมเอ๊ะทุเรียนหมดแล้ว
นะครับ นะครับ
ไอเดี๋ยวผมรีบนะครับวันนี้ผมจะไป
นะ
จะไปเซ้งร้านทุเรียนเดี๋ยวไม่ทันไอ้หมอความทศพลนะครับผม
นะครับ นะครับ
หมอความทศพลโพสแล้วไม่รู้ออกมาหรือยังแต่ผมอยู่ใกล้กว่านะครับ
นะครับ นะครับแต่เช้ากับเขานะครับ
น่า แต่เช้ากับเขาก็เอ๊ะเสร็จเราแน่นอนร้านทุเรียนนะผมไปเซ้งเลย
นะครับสอง นะครับ นะฮะ นะครับสองจุดสองจุดห้านะครับห้าสิบสองเมตรตัวนี้นะครับอ่ะเอาเท่าไหร่ดีครับ
ครับ สองสองจุดห้าห้าสิบสองเมตรตัวนี้ห้าร้อยรวมส่งไป
นะครับ อืม นะครับห้าร้อยรวมส่งเด้อ
นะครับผมผมไปเช่าไปเช่าร้านร้านทุเรียน
นะครับ เออครับ
เปิดขายถ่านแทนเนาะ
นะครับก็เดี๋ยว
เปิดขายถ่าน
เจอผมได้นะครับที่ร้านทุเรียนเลยนะครับผมจะลูกพี่
นะครับร้านทุเรียนในแถวแถวโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
ลูกพี่ จะเซ้งจะเซ้งกิจการให้โตจาก
ถ้ามาจากบุรีรัมย์นี่ผ่านหน้าโรงพยาบาลสุรินทร์เลยประมาณหนึ่งร้อยเมตรร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับผมร้านทุเรียนของผมนะครับผมถ้าท่านไปเจอ
นะฮะ ครับถ้ามาจากถ้าอยากไปจากบิ๊กซีก่อนถึงโรงพยาบาลนะครับเลยแยกริมคลองมานิดเดียว
ก่อนถึงโรงพยาบาลอยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือเลยนะครับร้านดังนะครับจะไปเปิด
นะครับ ร้านดังร้านดังสุรินทร์นะครับ
ผมจะไปเปิดร้านเครื่องเสียงอยู่แถวนั้นนะครับผมนะครับ
อ่ะ ร้านทุเรียนเจ๊งเปิดแม่งร้านเครื่องเสียงเลยเรา
อ่ะ นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับมีสิบสามเมตรกับเก้าเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคูณหนึ่งจุดห้าให้ลูกค้าดูก่อนสิบสามเมตรกับเก้าเมตร
นะครับ ครับผม
เป็นสายอะไร
เป็นสายลำโพง
สายลำโพงนี่มีสเปคคอนให้
นะครับมี มีหัวสเปคคอนให้นะครับ
อ่ะ สองม้วนขายเท่าไหร่
ของมวลคาไตรดีลูกพี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะครับยังไม่รวมส่งใช่ไหม
สี่ร้อยเอ๊ะรวมส่งให้เลย
อ่ะเอาให้ เอฟ ซี ไปใช้นะครับผมสี่ร้อยบาทรวมส่งเด้อ
เออเอา
นะครับอ่ะนะครับอ่ะลุกหน่อยครับผมโอ้เปบหลังนะครับ
เออผมประเปียบจนเมื่อกี้ปวดมือหมดแล้ว
นะครับตัวนี้นะครับปีนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ
สิบ
สองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งมีมี
ทั้งหมดสามม้วน
สามม้วนนะครับมีสิบสองเอ้ยมีสิบสองสิบสองเมตรสองเมตรแล้วก็สิบสองเมตรนะครับ
ครับสามม้วนนะครับนี่
นี่ครับ
หนึ่งสองสามนะครับสามม้วน
นะครับ นะครับ
ม้วนละสิบสองเม็ดขายอยู่ห้าร้อยบาทนะครับผม
นะ ห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับอ่ะ
อ่ะเอาออกเลย
นะครับ
อันนี้สายไม้สเตอร์ไหม
สายไม้สเตอร์ไหมสเตอร์ตัวนี้สเตอร์ครับผม
ตัวนี้สเตอร์สามร้อยบาทสิบสองเม็ดเอาแครบมา
มัน นะครับ นะครับ
อ่ะตัวนี้สองม้วนสามร้อยบาทเหมือนกันเขียนไปเลยเนาะเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกเม็ด
นะครับ สามร้อยบาทนะครับผม นะครับอ่ะ
สามร้อยบาทเหมือนกัน
นะครับนะครับ
ค่าส่งม้วนชุดละห้าสิบบาทแล้วกันเอาแค่นั้นแหละ
อ่ะ ก็นะครับผม
อ่าสิบเมตรสิบเมตรเอาสามร้อยบาทเหมือนกันไปถูกๆทั้งหมดเลยวันนี้เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย
สามร้อยบาทแล้วกัน อ่ะนะครับ ผมจะเอาเงินไปซื้อทุเรียนทุเรียน
เออจะเอาเงินไปไปเซ้งร้านทุเรียนนะครับผมต้องรีบหน่อยเดี๋ยวไม่ทันเขา
นะครับ นะครับทุเรียนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาจะเอาไป
เนี่ยคนอื่นเขาจะเอาเราเอาทุร้านทุเรียนไปก่อนนะครับเพราะว่าร้านดังแล้วตรงนั้นอ่ะยังไงผมก็ได้ขายแน่นอน
รับประทาน นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ
ลงอะไรก็ได้ขายแน่นอน
พี อาร์ นะครับ พี อาร์ Pro Plus เลยเดิมๆนะนี่เดิมๆไหม
ของของโปรพัท
นะครับเดิมนะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวให้ดูตูดนะครับผมนี่นะครับ
ตัวนี้สวยนะผมก็ยังงงอยู่วันก่อนทำไมลูกค้าเลือกเอาโกโบริโกโบรินี้อัดนี่กลับบ้านเก่าเลยนะครับ
นี่นะครับ นะครับ นะครับ
ตัวนี้นี่ต่างกันกับตัวนั้นแค่สองร้อยเองก็ยังงงตัวนี้สภาพสวยเดิมๆโปรพัทตัวนี้
นะครับ ครับ
อ่ากี่วัตต์นี่ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แม็ก แม็กที่สามพันวัตต์
อืม พันวัตต์ครับผม
ครับ
นะครับ
โอ้ทนตัวนี้อัดได้ถึงสามพันวัตต์เอามา
นะครับพีคนะครับ สัมผัสผัดแรงๆเลยนะครับผม
ทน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 กำลังวัตต์นะครับได้สามพันวัตต์นะครับผม
นะครับตัวนี้นะครับมาถึงสิบแปดนิ้วก่อนไหมเอาสิบแปดนิ้วก่อนไหม
อ่าไม่เป็นไรนั่งตรงนั้นแล้วพี่เป้
นะครับ เอาสิบสองนิ้วนะครับผมตัวนี้
ดอกละพันสอง
ดอกละพันสองนะครับลงราคาให้นะครับตัวนี้จะเหมือน บี เอ็ม เลยนะครับดอกเหมือน บี เอ็ม เลยนะครับ
เอ๊อาจจะเป็น บี เอ็ม หรือเปล่าก็ไม่ไม่ไม่รู้นะครับ
จะเป็น บีเอ็ม ก็ได้เพราะว่าโลโก้นะครับไม่รู้นะว่าเป็น
เราไม่รู้
บี เอ็ม ไหมนะครับนี่นะครับ
ครับนี่
นะครับ ดอกเดิม
เดิมเดิม
นะครับ
เดิมเดิมๆเลยนะครับดอกละ
นะครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้น
เพราะว่าเพราะว่าโลโก้มันหายนะครับติ๊กเกอร์โลโก้หายนะครับผม
อ๋อ นะครับ
นี่ท่านเอานะครับนี่
อ่ะ
นะครับ
ครับสามร้อยเอส ดอกละพันหนึ่งพันสองร้อยบาทมายังไม่รวมส่งมา
นะครับหนึ่งพัน นะครับดอกสามร้อยเอ็ดเด้อหนึ่ง
สามร้อยเอส
หนึ่งพันเท่าไหร่นะ
ดอกละหนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับนี่
เอาขายราคานี้แหละ
นะราคานะ
เอาเปิดหน้าให้ดูหน่อยเฮ้ยไม่ใช่หน้าหน้าบวมๆอย่างนั้นไม่ต้องมา
นี่ครับ นี่ครับผมนี่ นี่นะครับผม นี่
เอาเป็นว่าเดิมหนึ่งซ่อมหนึ่ง
นะครับ
นะครับตัวนี้ที่ผมอยู่แตะอยู่เนี่ยตัวเนี้ยเดิม
นะครับ ครับ นะครับ
ตัวนี้เปลี่ยนวอยมาเดี๋ยวดูคอคออ๋อเปลี่ยนวอยมานะครับคอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือคอดูแล้วรู้เลยอะว่าซ่อมอะเอาเนาะ
เกินไว้มานะครับผมนะครับ ดอกละหนึ่งพัน นะครับดอกละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
อ่ะ ตัวนี้ Challenger ตัวไหนนี่ดอกรุ่นไหนของอะไร P Audio
นะครับ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อ๋อระวังโดนนั้นหักลูกพี่
นะครับอยู่นี่ครับผม
เอาไหนไหนความมาดูซิตัวนี้บอกเลยว่าสวย
อ่ะ สวย
สวยเอาเอาง่ายๆเดิมทั้งสองแต่ตัวเนี้ยขอบดอกขอบสีขาวละ
สวย นี่ครับผม
ขอบโดนอะไรแตะไหมมัน
ตัวนี้แปดร้อยวัตต์เด้อ
อ๋อตัวนี้เป็น P Audio เลยนะครับแปดร้อยวัตต์
นะครับโครงรอเด้อสิบแปดนิ้ว
นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น Challenger Series นะโมเดล ซี หนึ่ง แปด อี แอล เอฟ ตัวนี้
นะฮะ
ดอกละ
ดอกละเท่าไหร่ดีนะครับ นะเท่าไหร่ดี
สองพันสอง ไป
นะครับเดี๋ยวผมจะลดราคาให้ เอฟ ซี ตรงนี้เลยนะครับผม
สองพันสอง
สองพันสองร้อยบาทนะครับผม
ดอกละสองพันสองร้อยบาท
นะครับ
ถ้าเอาสองดอกทักมา
นะครับ
แอดไลน์มามีราคาพิเศษให้เอาสองดอก
นะครับ อ่ะนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับ
ราคานี้ยังไม่รวมส่งเด้อพี่น้อง
นะครับสิบห้านิ้วเท่าไหร่ดีนะครับ
เอา สิบห้านิ้ว
นะครับแบบนี้เลยนะครับ
นะ ตัวนี้เดิมเดิม
เดิมๆไม่เคยซ่อม
เดิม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 
นะครับตัวนี้นะครับเป็นนะครับเอ่อ
โอ้ตัวนี้เดิม
แอล หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับแปดสิบห้านะครับตัวนี้นะครับเป็นดอกของอะไรเอ่ยนะครับ
ตัวนี้ไว้สามนิ้วเนาะ
วอยสามนิ้วครับผม
ตัวนี้ไม่มีโลโก้
นะครับโอ้โหถ้าไปใส่มอนิเตอร์นี่มิดโลคือเทือเห็บนะครับผม
เหมือนดอกเหมือนดอก โอ้ตัวนี้สภาพถือว่ายังดีอยู่มาก
นะครับ สภาพดีสวยมากเลยนะ
เอาเป็นว่าสิบห้านิ้วดอกละกี่ร้อยดี
ขอ ดอกละกี่ร้อยดีครับผมนะครับ
ต้นทุนมาคู่ดอกละ
ดอกละนะครับ
ดอกละเจ็ดร้อยจะแพงไหมหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับคือหกห้าศูนย์นะครับผม
อ่ะ หกห้าศูนย์
นะครับหกห้าศูนย์บาทนะครับผมอ่ะนะครับ
นะครับ ค่าส่งดอกละห้าสิบบาทต่างหาก
ท่านใดเอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผมอ่ะนะครับ
อ่ะเอาเป็นว่า
ตู้นะครับเสียงกลางนะครับผมไม่มีตัวนี้นะครับมีตะแกรงให้แต่ไม่มีชุดแขวนเด้อแจ้งก่อนนะครับเวลาเราส่งของไปนะครับเป๊กๆบอกด้วย บอกรถด้วยนะครับ
ไม่รู้รถใคร
ถ้าเขาจดนี้ให้เขาดับดับที่ดับเครื่องนะครับผม
อ๋อเขาจอดนู่นเลยอ่ะตู้ใบละห้าร้อยบาท
นะครับผมอ่ะ นะครับตัวนี้นะครับ
ใส่แหลมจรวดเนาะพี่เป้เนาะแหลมจรวดได้แปดแปดคูณแปดก็ได้
ครับแจ้งจรวด นะครับแจ้งก่อนลูกค้านะครับบางบางท่านนะไม่เข้าใจคือมันมีมันมีที่ใส่ชุดแขวนเด้อแต่เราแจ้งว่าไม่มีชุดแขวนนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ
นะครับ อ๋อเข้าซอยผิดนะครับลูกค้าเข้าซอยรถเข้าซอยผิดตกใจหมด
นะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่มีชุดแขวนเลยครับ ฟังดีๆนะไม่มีชุดแขวนใบละห้าร้อยบาท
ไม่ ไม่มีเหล็กเสียบไม่มีอะไร
นะครับไม่มีเล็กเสียบนะครับ
อ่ะต่อเลย
ตัวนี้นะครับตู้เปล่านะครับ ตัวนี้เป็นสีแรมโบนะครับนี่นะครับ
สีแลมโบ
แรมโบกินี่
สีเทาแลมโบ
แรมโบกินี่
แลมโบเลม
นี่นี่
เลมบิกินี่
นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับท่านใดหาก็นะครับผมหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมเอาไปใส่ชุดแขวนก็ได้เลยนะครับ ผมนี่นะครับใบละหนึ่งพันบาทนะครับ
อ่ะ นะครับผม
ผมใช่ไหม
ก็ตามนั้นใช่ใบละหนึ่งพันบาท
นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับฮอน
อ๋อสวัสดีพี่ชายสุดหล่อ เอฟ ซี ของเรานะครับมาจากเขต
เอฟพีนะครับ
เขตกระสังบุรีรัมย์นะครับคุณพี่ปีชานะครับผม
นะครับ มา มาลิดอีกแล้วนะครับผม
มาลิดอีกแล้ว
นะครับฮอน
สั่งวอยแหลมมาถึงแล้วโทรหาพี่แกไม่รับพี่แกบอกอยากเห็น
นะครับ
มาหาถึงที่นะครับ
นะครับผมมาจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ
อ่ะ มาจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์
แกมากินทุเรียนหรือเปล่าครับนี่
เนี่ย
นะครับ ผมว่าแกอยากกินทุเรียนนะครับ
เฮ้ย
ผม
ทุทุ
แต่ทุเรียนแดงนะครับ ขอบแดงนะครับผมนะครับ
อืม
อ่ะนะครับสองตัวนะครับฮอนนี้
ใช้ได้ไหมนี่
จะได้ไหมลูกพี่
อ๋อดังนี่ดังทั้งสองตัว
ดังนะครับ
เอาคู่ละพันสี่ยังไม่รวมส่งตัวนี้โรเยล
นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่นี่ลูกพี่ผมยังไม่ลงราคาเลยนะครับ
ตัวนี้กล่องแหลมกล่องละสองร้อย
นะครับ ของสองร้อยบาทนะครับผม
กล่องละสองร้อยบาทนะครับ
อ่านะครับผมอ่าถ้าได้หานะครับผมนี่นะครับผมนะครับ
อ่ะครับผม
ตู้คอลัมน์นะครับผมนะครับ ตู้คอลัมน์อ่าใส่ตองเป็ดเนอะนะครับ
ถูกขลำใส่ตองแปดใส่แหลมใส่จรวด
นะครับ นะครับใส่จรวดได้นะครับ <laughs> นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ
อ๋อ ใส่ได้กี่ตัว
ใส่ได้หกตัวครับผม
ใส่ได้หกตัวนะครับ
นะครับเอาไปใส่หน้าพระนะครับ เอาแหลมนี่เราไปใส่หน้าพระเลยนะครับ
อืม
ผมนะครับ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับ rack พลาสติกนะครับ สิบสอง ยู ลึก สิบเจ็ด นะครับ ผมนี่นะครับมีฝาบนฝาล่างฝาอะไรนะฝาหน้าฝาหลังเลยนะครับสภาพสวยนะครับเก้า
ฝาหน้าฝาหลัง สิบสิบสองยูลึกสิบเจ็ดสองพันสองร้อยบาท
นะครับ มาส่งแล้ว
อันนี้รวมส่งให้เลยสองพันสองรวมส่งให้เลย
นะครับส่งมาเลย ตัวนี้ rack compact นะครับผมไม่
หกยูลึกสิบเก้า
นะครับ rack compact แต่ไม่มีโลโก้ compact นะ
ลึกสิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ด
นะครับ
ตัวนี้วัดแล้วเนาะลึกสิบเก้าเนาะ
ครับผมรู้สึกเก้าตรงนี้มันมันถึงยี่สิบตรงนี้เพราะว่ามันใส่ได้แค่นี้นะ
โลโก้ฝั่งนู้นมีไหม
นะครับผมโลโก้จะเป็นในนี้เลยนะครับโอ้อ้อมนะครับผมนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะยี่สิบเอ็ดมั้ง
นะครับ
ลูกผี ตัวนี้น่าจะยี่สิบเอ็ด
นะครับ นะครับ ก็
เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวทักมาก็แล้วกันนะครับผม
อ่าทักมากันละกัน
เท่าไหร่ดี
ตัวนี้เอ้าตัวนี้ทำไมไม่ลงราคา
นะครับ ไม่มีราคาเลยนะครับ
อ๋อ ตัวนี้แรก แรกเปลือกเปลือกส้มตัวนี้มีเนียมแท้นะครับนี่เป็นมีเนียม
นะครับ นี่เนี่ยแท้นะครับแต่มันแต่มันอันนี้หน่อยนะครับนี่สภาพ
เป็นมีเนียมเอาสองพันบาทไป
นะครับสองพันบาทเลยนะครับ
ถูกๆเลยสองพันบาทมีค่าจัดส่งนิดหน่อย
นะครับ นะครับ นะครับผมนะครับ มีค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับ
อันนี้อะไรนี่ดำเมี่ยมเลย
ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับผม
ไหนเดี๋ยวผมเดินรอบๆก่อน
นะครับ ตู้มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ลงลง
ไอ้ ไอ้จูดี้ไปไหนจูดี้
renovate นะครับได้ renovate ให้ใหม่แล้วนะครับ
พี่เป้ทาสีให้ใหม่
นะครับ จะเป็นซีลระเบิดนะครับ จะเป็นเอ่อเม็ดอาจจะน้อยนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นซีลระเบิดเลยนะครับนะครับ
ด้านหลังเป็นสเปคคอน
นะครับสเปคคอนมือจับเหล็กนะครับ
อ่ามือมือจับเหล็กมีทั้งสองอันไหม
นะครับ มีทั้งสองอันครับ ผม
อ่ะ
ตัวนี้พร้อมดัง
ตัวนี้ ดอกแบบไหนดอก
นะครับ ดอก
สิบสองนิ้วสิบสองนิ้ว
แบบไหนสิบสองนิ้วนะครับ ผมสิบสองนิ้ว
กลางอะไรโอ้กลางจรวด
กลางอีกแหลมครับ ไม่ใช่กลางครับ
จุยกระนุยอ๋อแหลมจรวด
นะครับ
เอ้ยก็รีบจะไปร้านทุเรียนเดี๋ยวไม่ทันข่าวนี่รีบนะครับก็
นะครับ อ่า นะครับผมนะครับฝังมุกไว้เยอะนะครับผม
<laughs> เอาเป็นว่าพร้อมใช้เนาะคู่นี้
นะครับผม ขอ
เท่าไหร่ดี
เท่าไรดีผมไม่ทราบครับ ต้องโทรถามเฮียที่กรุงเทพไหม
เนี่ยเฮียที่กรุงเทพคู่ละสองพันสี่ยังไม่รวมส่ง
อ่ะ คู่ละสองพันสี่เด้อพร้อมดัง
อ่าผมคุยกับเฮียแกแล้วเมื่อกี้ครับ
นะครับคุยกับเฮียหรือยังครับคุณ สองพันสี่ร้อยบาทนะครับนะครับ
พร้อมดังเสียงดีนะครับ
นะครับเสียงดีนะครับผมตัดสีให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะนะครับมาดูอีกนิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับตู้ในนี้นะครับ ตัวนี้ขอใบละเท่าไหร่นะ
เป็น สองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะครับเป็น
มีใบเดียวเทอร์โบ
มีใบเดียวนะครับค่าส่งหกร้อย
เทอร์โบฝาบน
นะครับ
อ่าค่าตู้ค่าตู้สองร้อยค่าส่งเท่าไหร่นะ
ครับ หกร้อยครับ
หกร้อย
ครับ
เออ
ประมาณนี้แหละครับ
เออเอาค่าส่งนี่จะไปเช่าร้านทุเรียนแน่นอนนะครับค่าส่งนี่
นะครับ นะครับ
เอาเป็นว่าตามนั้นแหละ
อันนี้เป็นตู้เทอร์โบนะครับของช่างอะไรนะช่างดานะครับ
ช่างดาสุรินทร์
ช่างดาสุรินทร์จะเป็นเทอร์โบ
เจ้าดังนะครับเจ้าดัง
อ่าอะไรนะ
ฝาบน
ฝาบนนะครับตัวนี้นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวมีมีสีทำมานะครับนี่ครับขนาดนะครับกว้างห้าสิบห้าสูงเจ็ดสิบลึกแปดสิบนะครับผม
ขนาด น้ำหนักสี่สิบแปดกิโลกรัม
นะครับ แปดกิโลกรัมตามนี้เลยนะครับอ่ะนะครับผมนี่ตามนี้นะครับผมนี่นะครับ
นะครับ นี่ยกคนเดียวนะครับชิวๆสภาพสวย
นะครับผมนี่นะครับชิวๆนะครับเทอร์โบช่างดานะครับผมนะครับ
ขอบเหล็กหน้าตะแกรงฟิลเตอร์หูยกเหล็กโอ้ราคาใบละพันสามผมว่าไม่ใช่ละ
ตัวนี้นะครับสวย
เออไม่ใช่ละ
สภาพนี่ใครท่านใดหาอยู่นะครับทำสามร้อยบาทเอง
ถูกเกินถูกมาก เทอร์โบฝาบนตัวนี้แนะนำเสียงดี
นะครับ
เฮ้ใบละพันสามจับดอกใส่นี่ตกตกสิบแปดของเราในร้านมีเยอะมากจับดอกใส่นี่ตกใบละสองพันเอง
ครับ จะดอกใส่ได้ครับ ครับนะครับดอกราคาหลักร้อยก็มี
เออหลักร้อยก็มีเจ็ดแปดร้อยอ่ะมีหมด
เจ็ดแปดร้อยอะไรประมาณนี้ครับผม นะครับ
เนาะ
ครับท่านดาวก็ทักมาแล้วกันครับผมอ่ะนี่นะครับเป็น
ได้ ได้ เอา
บี วี นะครับ บี วี นะครับ
หน้าตะแกรง
นะครับหน้าตะแกรงนะครับท่านใดหาอยู่ครับมีหกใบนะครับกว้างห้าสิบแปดนะครับลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับน้ำหนักสี่สิบแปดกิโลใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
อ่ะนี่เลยขนาดนี้นะ
นะครับ นะครับ
นี่เดี๋ยวจะถามอีกถามอยู่นั่นแหละ
นะครับ
แต่ในโนรเดรเดลโซนาธา
เพราะ ท่านหาที่ไหนไม่ได้นะครับบี
ยี
วี ราคานี้ไม่มีแน่นอนครับตัวนี้
เออ ถามเดรเดลอยู่นั่นแหละ
เป็นมือจับไม้เด้อ
เออข้างหลังพาเลท
นะกำลังพาเลทเอาไว้ยกของ
ข้างหลังเป็นเพลทข้างหลังพาเลท
เลท
ข้างหลังมีพาเลท
นะครับตัวนี้เป็นซีระเบิดเทนะครับจาก ของเขาเองนะครับผมนะครับ
เออ จากที่นู่นแหละ
จากที่นู่นแหละครับผม
เจ้าของเก่านู่นแหละ
เออบอกราคาก็ยังเมื่อกี้ใบพันสาม
เออ เฮ้ยพันสองนี่ลดแล้วเหลือพันสอง
เออพันสองนะครับ อ่ะนะครับเป็นอันนี้
ไม่ขายบอกขายไหมเนี่ยขายไหม
อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่สองใบนะครับยังไม่
อ๋อไม่ขาย อันนี้พร้อมเอาง่ายๆพร้อมดังเลยสิบห้านิ้วมีหน้าตะแกรงปิดให้สิบห้านิ้วแหลมจรวด
สองพันห้า นะครับ นะฮะ นะครับ
ใบละพันสองพอเอา
ใบละพันสองเอาเอา
เอาอย่างนี้เลยพร้อมดังเอา
นะฮะนะฮะ
ใบละพันสองพอพร้อมดังเอา
ครับผม อันนี้นะครับ
ยังไม่รวมส่ง
ตู้นะครับเสียงกลางนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับผมแหลมตรงแปดได้ driver ได้นะครับเป็น ปากใส่เก้าคูณเก้าได้เลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูดูตัวที่ไม่ใส่ตะแกรงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับสวยๆนะครับมีสายไปให้นะครับมีสายสองเส้นไปให้นะครับขอนลมจะอยู่ด้านบนนะนะครับหรือจะทำไปทำตัดเป็นลายเล่ก็ยังได้นะครับผมตัวนี้ขอใบละแปดร้อยบาทนะครับผมมีอยู่แปดใบนะครับนี่
ได้ได้ได้ ตะแกรงปั๊ม ขายขายขายเป็นแบ่งเป็นสี่สีนะครับ
นะครับแบ่งเป็นซีซีนะครับตัวนี้ใบละแปดร้อยบาทเพราะตะแกรงปั๊มนะนี่นะครับตะแกรงปั๊มนะครับแล้วก็ถ้าปั๊มไม่เป็นเดี๋ยวผมปั๊มให้นะครับผมนะครับปั๊มทั้งคืนแน่นอนนะครับผม
เออ เออปั๊มทั้งคืน
นะฮะ
โอ้
อ่ะนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมตอนนี้คลิปนี้นะครับ
ก็เอาเป็นว่าร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้ฝนน่าจะตกเดี๋ยวจะได้เก็บของนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงเนาะ
คุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมขอลาไปกินทุเรียนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับ
นะครับผม นะครับผม
ตอนนี้เพราะว่ามี เอฟ ซี พี่ชายผมมานะครับว่าจะพาไปกินทุเรียนหน่อยเป้วางไหมไปกินทุเรียนกับพี่ไหมไปครับเพราะว่าแดงมากเลยครับผมทุเรียนนี่แดงนะครับ
นะ <laughs> โอ้จะนับบัตรทุเรียนทมนะบัตรจะนับ
นะครับ ก็นะครับ
โอ้จะนับสายเดียวบัตร
ผม นะครับผมขอคนแรกเลยได้ไหมครับผมนะครับ
จะนับ
<laughs> นะครับ
<laughs> จะได้รีบไปต่อคิวอีกรอบหนึ่ง
นะครับได้คิวนะครับ
เออ ไปต่อคิวซื้อทุเรียนอีกรอบหนึ่งจะได้คิวสองคิวสามเร็วๆนะครับ
นะครับผมขอคิวแรกเลยนะครับเพราะว่า จะเห็นเห็นขอบแดงนะครับผมนะครับ
เออผมผมว่าเสียเวลาเปล่าๆสวัสดีก่อนไป
นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับนี้คลิปนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุนนะครับคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ขออุดหนุนอีกแล้วกันนะครับผมอ่ะสินค้าเราไม่มีปลายทางเด้อนะครับขอท่านที่สะดวกโอนหรือรับเองนะครับวันนี้ไม่มีของแถมนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาแถมใหม่นะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วไม่มีใครเอาเลยนะครับงงเหมือนกัน
อ่ะ นี่นะครับเออ
นะครับโอเควันนี้สวัสดีครับผม
เออ